ลูกค้าสุดทน ร้านดังแมลงวันบินว่อน เอาที่ดักมาวางบนโต๊ะ ไม่มีแม้แต่คำขอโทษ กลายเป็นโพสต์ที่ถูกแชร์ไปทั่วโลกออนไลน์ หลังจากผู้ใช้เฟซบุ๊กรายหนึ่ง ได้โพสต์เล่าเหตุการณ์ ขณะไปกินอาหารที่ร้านชื่อดัง ย่านรามอินทรา กรุงเทพ ซึ่งได้โทรศัพท์ไปจองไว้ก่อน 40 ที่นั่ง แต่หลังจากอาหารมาเสิร์ฟก็ต้องเจอกับกองทัพแมลงวัน โดยทางร้านแก้ปัญหาด้วยการเอาที่ดักแมลงวันมาวางไว้บนโต๊ะอาหาร ผู้โพสต์ระบุว่าได้มีการถามหาความรับผิดชอบจากพนักงาน แต่ไม่มีคำขอโทษสักคำ และต้องนั่งรอผู้จัดการร้านมาคุยอยู่เป็นชั่วโมง โดยผู้จัดการร้านบอกว่าแมลงวันเป็นเรื่องปกติ และโดยปกติแล้ว ทางร้านจะให้ลูกค้าเข้าห้องแอร์ ซึ่งผู้โพสต์ตั้งคำถามว่าทำไมไม่บอกตั้งแต่ที่ตนเองโทรมาจอง สุดท้ายแล้ว ผู้จัดการร้านบอกว่าจะลดราคาอาหารทั้งหมดให้ 10% ทั้งที่กลุ่มของผู้โพสต์กินอาหารไปได้ไม่ถึงครึ่งหนึ่ง ซึ่งผู้โพสต์ระบุว่าตนเองทิ้งท้ายว่าไม่ได้ต้องการส่วนลด แต่ต้องการความรับผิดชอบที่มากกว่านี้